สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ขอเสนอเมนู
ไอ้หนุ่มส่งเช
ผัดหน่อไม้พริกแห้งนะครับ
งมาเซ็งจะพอ
ไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ
รักสาวส่งซอแม่น้องงอนิวไม่จัดปีดาวอาจจะผ่อนชิวๆกลางจะปิดดิวแต่โดนเก๋งซิวไปไอ้หนุ่มส่งเชงมาเซ็งจังท้อรักสาวส่งซอแม่น้องงอนิวไม่จัดปีดาว
ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะครับใส่พริกแห้งกับกระเทียมไป เดี๋ยวรวนให้หอมหมดนะครับ
กลางจะปิดดิวแต่โดนเก๋งซิวไป
ตักน้ำมันออกหน่อยครับ ใส่น้ำมันเยอะเกินไป โอเคครับ ใส่ เนื้อปลาไปนะครับ เนื้อปลาสับ เนื้อปลาเค็มนะครับ ใส่ไปหน่อยหนึ่งครับ เพื่อความ ใส่ไข่ไปสองฟองนะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ เครื่องปรุงผมมีไม่เยอะครับ มีน้ำปลา น้ำตาล ชูรสครับ แล้วก็เต้าเจี้ยวใส่หน่อยหนึ่งครับ ใครจะใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ครับ เต้าเจี้ยว ผัดให้เข้ากันครับ ใส่ใบกะเพราเข้าไปนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ เรียบร้อยครับ ผัด หน่อไม้พริกแห้ง กินข้าวกันนะทุกคน ตักใส่จานไปกินข้าวกันครับ